คือตรงนี้คือช่องเขาขาด เขาเรียกช่องเขาขาดซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายมากห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นเส้นทางสองเลนปคมักจะซุ่มโจมตีบริเวณนี้
ทางโค้งพอดีครับ
แล้วเขาซุ่มอยู่ตรงนู้นพ่อเอารถมาจอดห่างจากนี่สักห้าร้อยเมตรแล้วกวาดเลย
กวาดขึ้นมาเลย
เออลงแล้วก็
ครับ
เอ็ม หกสิบ ยิง
ครับ
เอ็ม หกสิบ ยิงกวาดเข้ามาเลย
อืม
เพราะเรารู้แล้วมันไงมึงมึงซุ่มกูแน่
ครับ
เออมันก็จริงแล้วมึง
เขาซุ่มอยู่คนละฟากถนนของฝ่ายเรา
ใช่เขาซุ่มอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เออ
และการปะทะเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
เราก็ยิงกวาดปะทะ เขาก็รีบเผ่นนะเพราะว่าเรารู้แล้วนี่
ครับ
เราเราไม่ได้มา วิ่งรถมา
ครับ
บรรทุกมาอย่างนั้นแต่เขาซุ่มเลย
อืมครับ
เออทีนี้เรารู้เราก็ลงพื้นที่กวาด กวาดแล้วยิง เอ็ม หกสิบ บนหลังคารถอ่ะ
ครับ
ยิงเคลียร์มาเลย
บริเวณนั้นนะครับครับ
เออนั่นน่ะตรงนั้น แต่รถรถที่ถูกซุ่มอยู่ตรงนี้
ตรงที่รถตู้จอดนี่เลยนะครับ
ตะแคงเออโอ้โหเลือดนองเลย
ครับ
แล้วก็ ไอ้รุ่นน้องคนหนึ่งที่เป็นเป็นร้อยตรีมันซุกป่าเข้ามานี่
ครับ
อืมแต่มันไปตายที่หลังเสียดายช่วยมาแล้ว
อืม ครับ
เราตายไปสามคน
ครับ
ขาดที่เพราะเขายิงซ้ำ
อืม ครับ
เขายิงซ้ำ
เขายิงซ้ำครับ
โดน อาร์ พี จี แล้วเขาเคลียร์ยิงซ้ำเอ๊ยยังเพิ่งเห็นศาลเนี่ยเขา
มีศาลด้วยนะครับ
แสดงว่าพื้นที่นี้ไม่ธรรมดานะเขาทำศาลไว้ไหนเขารู้นะเขารู้ว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนคือมีคนตาย